เมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2563 ที่กระทรวงศึกษาธิการ สภานักเรียนนำเสนอข้อคิดเห็นต่อนายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ พุทธศักราช 2563 สำหรับข้อเสนอของสภานักเรียนปีนี้ คือ การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ซึ่งประเด็นนี้เป็นสิ่งหนึ่งในนโยบายของตน โดยเมื่อเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2563 โรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศจะต้องรณรงค์และขับเคลื่อนการลดใช้ถุงพลาสติกให้ได้ พวกเธอรู้ไหมการใช้ถุงพลาสติกทำให้โลกร้อน
อ้าว แล้วฉันต้องทำยังไงเหรอ
อ๋อ คิดออกแล้ว งั้นเราไปทำถุงผ้าลดโลกร้อนกันเถอะ
โอเค งั้นเราไปกันเถอะ
ทุกคนเรามาทำถุงผ้าลดโลกร้อนกันเถอะ
โอเค
ดังนั้นการที่กระทรวงศึกษาธิการสนับสนุนให้ขับเคลื่อน แล้วก็หวังว่าจะเกิดความร่วมมือและผลักดันกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่ให้งบประมาณแล้วขับเคลื่อนโดยไม่เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ตนหวังว่าสภานักเรียนจะนำไปสู่การสร้างพลังแห่งการพัฒนาประเทศในอนาคต ผลลัพธ์ของกิจกรรมหลังจากที่ได้มีการอบรมและมีการลงมือทำถุงผ้าทำให้นักเรียนลดการใช้ถุงพลาสติกในโรงเรียนมากขึ้น และหันมาใช้ถุงผ้า ซึ่งตรงตามความประสงค์ของสภานักเรียน และตามที่ได้รณรงค์ไว้
ลดการใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ถุงผ้า เย้
พวกเธอรู้ไหมการใช้ถุงพลาสติกมันทำให้โลกร้อน
และฉันต้อง ถุงอยู่ไหน
ถุงอยู่ไหน?